อื้อหือไอ้อ้วน อ้วน อย่าไปยุ่งของใครเขาอย่าไปยุ่ง ของกิน เออนั่งลง นั่งลง เมื่อจับตาด้วยมันสูงอันเนี้ยมันสูง อืมไอ้อ้วนชอบจังเลยเนี่ยจับดีๆจับดีๆจับดีๆนะนะอย่าต้องจับด้วยต้องจับด้วยลูกเออจับด้วย จับดีๆอย่าไปยืนอย่างนั้นเออจับดีๆนะมา อืม โอ้ย ตามไม่ทันเลยคนเนี้ย ช้าๆหน่อยลูก ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย ยืดแขนดิยืดแขนขึ้น เออถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วสองมือ สองมือยืดยืดสองมือ นี่นี่นี่ จะเงยหน้ามา นี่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 เนี่ย ฮะ
กินกิน
ไหน ไหนใครชะเง้อหน้ามาหน่อยดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย นั่น ไอ้ ค่อยๆลงลูก มันลง ขึ้นไหวเปล่าขึ้นมาขึ้นมาแข็งแรง เกาะดีๆไม่ได้หรอก เออเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ไหนใครเจ็บยกมือขึ้นดิ ใครเจ็บยกมือขึ้น เจ็บไหม เจ็บเอามาเอาหน้าลงทำไมเราเอาหลักเอา ใครเจ็บยกมือขึ้น ไหนยกมือขึ้นดิ ยกมือขึ้นโอเคคนนี้เจ็บ ขึ้นไม่ได้ ลองเกาะดูดิ เกาะ เกาะเหยียบ เกาะ เกาะ มันลื่นลื่นรองเท้า ระวังหัวข้างบน ระวังหัวข้างบน นั่นเห็นไหมมันลื่นรองเท้าลูก ขึ้นนี่ยังขึ้นไม่ได้ขนาดตาดันกันนั้น รองเท้า เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ รองเท้าหลุดแล้วลูกเอ้ย นู่นนู่นคุณครูสวัสดีครับ สวัสดีคุณครู สนุกไหม บอกคุณครูที่ สนุกชอบ
ไม่ถึง ตรงนี้ด้วย
อ่าอ่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่โยก ขึ้นเลย ขึ้นได้ไหมเกาะดีๆนะเวลาขึ้นอ่ะ
เอ้า
อ่าอ่าขึ้นไม่ได้อ้าว ข้ามมา อืม
你ไม่กลัวเชียวช้า
<laughs> อืม อืม อืม
เต้น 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 คุณครูไปไหนอ่ะ
คุณครูไปอยู่หน้าประตูเลย
หนูได้ตัว
อืมเดี๋ยวเราก็กลับนะไปดูแม่นะ แม่จะไปทำงาน แม่ไปทำงาน
แม่นอนแล้วแม่นอนจริงๆ
ใช่แม่นอนเองเองเค้ง
ว่างแล้ว ว้าวว้าวว้าว
แม่นอนเองเค้ง
วู้ว่ะ คนนี้
คุณครูเหมือนกันคุณครู
คุณครูเหมือนกัน
คุณครู
เนี่ยพี่ไปเรียน
คุณครู
เนี่ยคุณครูเหมือนกัน
คุณครูไปกินข้าว
คุณครูไปกินข้าวเหรอเดี๋ยวคุณครูมา
ใช่ อยากมาเรียนไหมลูก
อยาก
อยากมาเรียนนะ
อยากมาเรียน
มาเล่นของเล่นหรือมาเรียนเนี่ย ฮะ
คุณครู คุณครูมั้งเนี่ย
อืม
คุณครู รู้จักคุณครูไหม
ใช่
คุณครูนะ
คุณครู
คุณครูยุน
นั่นก็คุณครู
คุณครูยุนคุณอะไรอ่ะยุนอันนี้อะไรอ่ะยุนอ่ะ ยุนทำอะไรอ่ะ
นู่นนู่นใครมา ใครมาใครมา ใครมายาหยี ใครมา พี่เข้ามาแล้วอ้ายลงไม่ได้เอา ค่อยลงค่อยๆลง
ไม่กลับไปเล่นแชร์แบร์อยู่ทำไมตั้งนาน
ไป ไป
ดูหน้าน้องเนี่ยสภาพเด็ก ตอนอนุบาลตัวเตี้ยกว่ายาหยีอีกนะ
กลับบ้านไปเล่นแชร์แบร์ไหม
ตอนอนุบาล
กลับบ้านยัง
ไปเล่น
ไปดูยี่หวาเนี่ย ไป นั่นดูดิ ดู ไปแล้วยี่หวาไปแล้ว
ไปดู
ไปดูยี่หวาไหมล่ะ
ไปดูที่ว่า
ไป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 ดูยี่หวา
ยาย
หายี่หวาหายี่หวา
ไม่สนใจครูทำไมอ่ะ
โหดูเหงื่อดิ
เหงื่อเต็มเลย
ไม่
เหงื่อแฉะ
เอา
เออให้
ห้ามกินนะ
<laughs>
บ๊ายบาย
กลับบ้านไปก่อนเลย
กลับบ้าน
บาย
บ๊ายบาย น่ารักเนอะ
ไม่ได้เจอพี่เขานานเลยนะ
ไม่เจอนานเมื่อวานมาสาย
มาสายอีกใช่ไหม
เรียนก็ไม่อยากเรียน
ฮะ
ทำไมชีวิตอยากเข้า
อยากได้ห้องสเต็ป
อยากได้ห้องสเต็มรู้ไปดูมาแล้วใช่ไหมลูก แล้วสอบอะไรไปดูยัง ไปไปสอบมันจะเลือกห้องพิเศษในห้องนึงใช่ไหมที่คุณบอกแล้วก็ห้องธรรมดา แล้วไปติวอะไรที่ไหนเปล่า ไม่ติวเลย
ไม่แต่ว่าหนูเรียน คณิตคุ้มห้องพิเศษแล้วก็เรียนพิเศษ
ตาหวานมากเลย ไอ้เต้น้องว่าตาหวานเลยอ่ะ
มัน พวกมันไม่ได้มันไม่ได้เรียนติวเข้านะคุณก็เคยสอนใช่
ตาเนี่ยน่ะเนี่ยน่ะ
แต่ว่าหนูว่าคิดไว้ แต่ว่าปกติบวกหนูใช้เยอะนะแต่ว่าตอนนี้หนู
ไม่ไม่ใช้แล้ว
อันอันนี้ให้จับดูหน้าใช่ไหม ปั้นหุ่นใช่ไหม
เรียนติวเข้าบอกได้
ดูดิมือมือเหมือน
นี่ไงเต็มเลย
น่ารักจังน้องยี่หวาเหรอ
น้องน้อง
ยังไม่กลับ
กลับไปยังลูกไปพี่อีหวาจะได้ไปโรงเรียน
อะไรอ่ะ
น่ารัก
ไปนี่สวัสดีคุณครูก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีก่อน
ดูดูแก้มเขาดูแก้มเขา
<laughs>
อายุเท่าไหร่คะคุณพ่อ
จะ น่าจะ ร่วมสามขวบแล้วมั้งไม่แน่ใจ
ก็ถามถามว่าน้องเคยเรียนไหมก็เคยเรียนแล้ว
มันเที่ยวเลย
มานะแล้ว
ไปเร็ว
ห้ามกินนะดอกไม้อ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่เขาก่อนสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีคุณครูก่อน
ค่ะ
สวัสดีคุณครูไป ไปส่งแม่นะ นุ่นพี่ยีหวาไปแล้ว พี่ยีหวาไปแล้ว